ขอเจริญพร เจริญเพลินนะครับญาติโยมสาธุชน ซึ่งตอนนี้เราอยู่กันที่ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่เก่าที่เดิม10คลิปก็ที่เก่าที่เดิม ซึ่งเป็นที่เปิดคลิปนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านกาแฟของวิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด เราจะพาไป ยังไม่บอกแต่วันนี้มีภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับ พาไปดูว่า1วันรู้ละ คอนเทนต์1วันเราจะพาไป ทำอะไรบ้าง แล้ววันนี้พาไปดูว่า1วัน เราทำอะไรกัน แล้วไปชมกัน ซึ่งก่อนเดินทางในทุกๆวันนะครับ ในการที่เราออกไปปฏิบัติศาสนกิจหรือไปปฏิบัติภารกิจ ที่ได้รับมอบหมาย เราก็ต้องแวะนะครับเป็นร้านกาแฟเล็กๆอยู่ที่วิไลสงฆ์ร้อยเอ็ดเราแต่เดี๋ยวทำคลิปรีวิวอีกทีนึงแต่ตอนนี้ยังไม่รีวิวตอนนี้แค่มาถ่ายดูเป็นจุดหมายจุดแรกก่อนที่เราจะออกเดินทางวันหนึ่งล่ะต้องมีละชาเขียวหรือไม่ก็นมสดสตรอเบอรี่ นะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคม มา เป็นโรงเรียนที่ อาตมาพระอาจารย์เองก็เป็นพระสอนธรรมอยู่โรงเรียนนี้นะครับ ก็ได้3 ปีแล้ว ไม่ใช่ สัมผัสนะ แซ่บปะ รอ ไปเอามาได้ใส่ดิ ว้าวู้ยสุดยอด เราก็ได้เข้ามาติดตามผลในการทำงานนะครับของ ทีมงานตัดต่อ โดยมีคุณครูอานนท์ครูเป้า ครูโรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมให้การสนับสนุน เราก็เลยได้รับมอบหมายมา เป็นโรงเรียนที่เราสอนด้วยแล้วก็เป็นโรงเรียนที่ ให้การร่วมมือให้ความร่วมมือกับ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดเรานะครับในการพัฒนาระบบ สื่ออิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ในการพัฒนาโครงการคุณธรรมจริยธรรม ที่วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ดได้ส่งพระสอนธรรมเข้ามาสอนที่โรงเรียนธวัชบุรีวิทยาคมครับ
หน้าตันตัวอย่างเช่น อันนี้
ทั้งในทางวิชาการ และผู้ช่วยศาสตราจารย์ 900 คน และอยู่ระหว่างการดำเนินงาน เพื่อขอกำหนดตำแหน่งทาง กรรมการสภามหาวิทยาลัยกิตติเวชท่าน เกล้า ขอประทานอนุญาตกราบเรียนถวายรายงานผลการดำเนินงานตาม ศาสตรมหาบัณฑิต และหลักสูตรรัฐประศาสนศาสตรมหาบัณฑิต หลักสูตรประกาศนียบัตร 4 หลักสูตรได้แก่ หลักสูตร